ตัวนี้เป็น Mazda ไอ Honda City ZX นะคะ
ใช่
ปี 2007 เครื่อง
ใช่ค่ะ
1.5 นะคะ ตัวนี้ก็ 179,000 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 5% ตัวนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่เพราะว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณ
อยู่ราวๆนี้
4-5 ปีเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้ว
ตัวนี้จะผ่อนไปถึง 6 ปีไม่ได้เนาะหรือ
ผ่อนได้ 5 ปี
5 ปีนะ 4-5 ปีนะคะ ลูกค้าขา
ไม่ได้ติดแก๊สด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สใคร
ไม่ได้ติดแก๊สด้วย โอ้โห
มาดูกันก่อนค่ะสำหรับตัวนี้
ดู เนาะ
ตัว Honda City ZX นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้เลยกระจังหน้าก็โครเมียม
ถึงแม้จะเป็น ปี 07 กระจังหน้าของเขายังเงาแวบอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
โลโก้ทุกอย่างยังอยู่ครบ
จริงๆทีมงานเรามีทีมงานที่ดูแลบำรุงรักษารถอย่างดีอะค่ะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่แล้ว อันนี้ไฟก็ไฟเดิมนะคะ
ใช่ไฟเดิมยังไม่มีเปลี่ยนการเปลี่ยนไฟ
ไฟเดิมไม่มีใช่ยังไม่มีเปลี่ยน แล้วก็แม็ก
เนาะ
standard ล้อ standard ล้อแม็กของเขาเนาะ
มาพร้อม ไฟตัดหมอกทุกอย่างครบเลย
ไฟตัดหมอกคือ ดวงใหญ่มาก
ใช่
โอ้โห
นี่ดูแม็กเขานะเป็นแม็กโรงงานเลยนะจ๊ะตัวนี้นะ
ใช่แล้ว
ขอบ15นะคะทั่วไปอยู่แล้วเนาะตัวนี้
อือฮะ แม็กคู่สวย
สีเนี่ยบอกเลยว่าจบต่อให้เป็นสีรถปี07อะพี่ปุ้ยจริงๆแล้วสีมันต้องมีด่างมีรอยมีอะไรบ้าง่เนาะแต่อันนี้นะคะลูกค้าเห็นในกล้องอาจจะไม่ชัดสามารถติดต่อเข้ามาดูรถจริงได้เนาะสีเดิมสีสวยมือจับเห็นไหมคะ
ใช อือฮึ มือจับโครเมียม
มือจับก็เป็นโครเมียมแล้วมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์
ใช่ ใช่แล้วนี่ คิ้วกันสาดขอบยางประตูอะค่ะ ให้ดูปี 07 ปกติเนาะ Honda
ปกติด้วยตามสภาพอายุงานเขา
นี่ตามสภาพอายุการใช้งานรถปี 07 นะคะ
ใช่แต่ถ้าใครใช้สมบุกสมบันนะมันจะต้องเป็นรอยแตก
ใช่
รอยเยินแน่นอน
อันนี้ก็ยังไม่กรอบไม่แตกหักเลย ยังอยู่ครบสมบูรณ์หมดเลย
ใช่ ถูกต้องนะคะดูไฟท้ายเขานะเห็นไหมถ้าเป็น
นะคะเนี่ยโอ้โห
Lancer ZX จะเป็นอย่างนี้
เนาะ
ไฟท้ายเขาหรือว่าไฟกระพริบเขาเนาะจะมีค่อนข้างขนาดใหญ่แบบนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์
อือฮะ
แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะตัวนี้เนาะ
เซ็นเซอร์ถอยนี่
ห้องเก็บสัมภาระเขาใหญ่มากอะบอกเลยว่าใหญ่มากๆเนาะ
กว้างมาก
จะหยิบอะไรใส่อะไรขายได้หมดเลยจะเปิดท้ายขายของก็ได้เนาะพี่ปุ้ย
อันนี้ก็ ใช่ นี่ ใช่ให้ดูเดิมๆเลยค่ะ เดิมมาก
มาดูด้านในกันดีกว่าเนาะพี่ปุ้ยภายในสะอาดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะพี่ปุ้ยว่าเป็นปี07
เป็นเบาะหนัง ใช่แล้ว ปี 07 เบาะก็พับขึ้นได้ นี่ โอ้โห ดูคอนโซล ให้ดูจากแผงประตูก่อนค่ะพี่ อ่ะ เริ่มจากแผงประตูมาเลย ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สีครีมเข้มๆหน่อย
อืม
มาถึงคอนโซลด้านหน้าให้ดูค่ะ โอ้โห ไม่มีแบบว่า แตกกรอบหักไม่มี คือทุกอย่างยังอยู่สมบูรณ์หมดเลย
ใช่ช่องแอร์ยังใช้ได้ทุกอย่างปกติเลยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยที่จะพังกันง่ายๆคือช่องแอร์แตก
ใช่แล้วช่องแอร์แล้วก็จะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะจอดตากแดดก็จะมีแบบสีซีดๆด่างๆเนาะ
เนาะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือสมบูรณ์มากแล้วก็แอร์ก็ปรับ manual เนาะวิทยุซีดีทุกอย่างใช้งานได้หมดนี่มีช่องเก็บของ
ใช้งานได้นะคะ
ดูเกียร์ค่ะคือคอนโซลเนาะทุกอย่างโอ้โห
สมบูรณ์
คอนโซลตรงกลางเบาะนะคะอันนี้ก็เป็นเบาะเดิมๆจากลูกค้าเขาเลย
ใช่ค่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึงค่ะว่าด้านหลังเขาเป็นสภาพแบบไหนนะ
เนาะ โอ้โห
นี่บอกเลยว่าไม่เล็กนะคะ
ไม่เล็กเลยค่ะ
ดูรถด้านนอกอาจจะดูเล็กแต่จริงๆแล้วไม่เล็กเห็นไหมคะแล้วดูเบาะเขานะสะอาดเงาสวยแล้วที่สำคัญดูพรมนะถ้าคนใช้รถแบบสกปรกหรือว่าคนใช้รถแบบไม่รักษา
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่รักษา
จะไม่มีการใส่พรมแน่นอน
ใช่แล้ว
พรมนี้เป็นพรมดักฝุ่น
ค่ะ
นะคะตัวนี้ฝุ่นจะลงเอาไปเกาะอยู่ที่ปลายพรม
อือหือ
เนาะบอกเลยว่าการดูแลรักษาเขาคนเก่ารักษาดีมากๆฝากไว้ทั้งสองคันนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะนุ้ยกับพี่ปุ้ยเนาะขอฝากทั้งสองคันนี้ราคาพิเศษพิเศษผ่อนไม่แพงไม่เกิน
ใช่
5,000 นะ
ใช่แล้วค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณลูกค้าแฟนเพจกฤษดาทุกท่านที่ติดตาม
เนาะ
ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดรอบบ่ายนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว